อะไรอยู่ในกระเป๋าคะ
รีโมทของ มอเตอร์ไซค์
ส่งมันมา
อันนี้ไม่เหมือนกุญแจมอเตอร์ไซค์เลย
มอเตอร์ไซค์มีหลายแบบกุญแจของแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
ถึงตาคุณแล้ว
โอ้โหรีโมทสองอันเหมือนกันเป๊ะเลย
พวกเขาสองคนโกงแน่
พานะ เป็นแฟนของผม ผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เธอคันหนึ่งไม่เกินไปใช่ไหม
ไอ้คู่รักน่ารำคาญนี่ยังขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันอีก
ประเด็นคือกุญแจนี่แหละก็ยังไม่เหมือนกุญแจมอเตอร์ไซค์อยู่ดี
พี่ก้องมอเตอร์ไซค์พี่นี่ซื้อจากต่างประเทศใช่ไหมโอ้ ใช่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 ปีที่แล้วผมไปต่างประเทศมาครั้งหนึ่งผมถูกใจมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็เลยซื้อมาส่งทางเรือตั้งสามเดือนกว่าจะได้มันมาให้ตายผมนี่อดใจรอไม่ไหวเลย
ของนอกเหรอ ไม่แปลกเลยที่ดูแปลกๆแบบนี้
นอกจากรีโมทนี่พวกเขาสองคนก็ไม่มีอะไรแล้ว
เอองั้นก็แสดงว่าพวกเขาสองคนไม่ได้โกงถ้าไม่ได้โกงแล้วก็ ไอ้หมอนี่ก็ต้องถูกตัดนิ้วแล้วสิ ตายจริงเสียทรงเด้งเลยสู้จริงๆ
ซวยสุดๆไปเลยโชคร้ายหมดแล้วต่อไปจะโชคดี
อุ๊
พอตัดมือแล้วพรุ่งนี้ก็มาเล่นอีกคราวนี้ต้องชนะแน่นอน
ดูเหมือนว่าครั้งนี้พี่นนท์ไม่ได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าแล้วแต่อย่ากังวลไป มีดประจำบ่อนของพวกเราทั้งเร็วทั้งคมฟันทีเดียวขาดแบบเรียบร้อยไม่เจ็บหรอก
ไอ้โง่ หลอกเอาเงินฉันฉันจะให้แกชดใช้ด้วยเลือด
รีโมทสองอันนี้มีปัญหาแน่นอน
ฮะ เครื่องเปิดแล้ว โอ้ นี่จะเป็นรีโมทควบคุมเครื่องเล่นสินะ
พวกเขาใช้รีโมทโกง
อ๋ออย่างนี้นี่เองพวกเขาสองคนมีปัญหาจริงๆด้วย
นายกดรีโมทของฉันทำไม
อันนี้เป็นรีโมทของมอเตอร์ไซค์จริงๆติงเขารู้นี่นะ
ถ้านี่คือรีโมทของมอเตอร์ไซค์จริงงั้นทำไมพอกดแล้วเครื่องไพ่นกกระจอกถึงเปิดล่ะ dealer รบกวนช่วยตรวจสอบรีโมทมอเตอร์ไซค์สองอันนี้ให้ดีหน่อย
คุณผู้ชายวางใจได้ ในบ่อนของเราจะไม่ละเว้นคนโกงแม้แต่ คนเดียว เป็นรีโมทมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรีโมทเครื่องไพ่นกกระจอกทุกท่านเดี๋ยวเราลองกดดูก็รู้
เฮ้ยฉันบอกแล้วว่ารีโมทเนี่ยไม่มีปัญหาเธอจะทำอะไรอ่ะ
นายจะทำอะไร กฎของบ่อนถ้าพบสิ่งของแปลกปลอมต้องตรวจสอบให้แน่ชัดตอนนี้ฉันสงสัยมากว่ารีโมทนี้ใช้ควบคุมเครื่องไพ่นกกระจอกต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ เธอยังจะไม่เชื่อฉันเหรอ
ตอนทำงานอย่าใช้อารมณ์พี่ตินก็เป็นคนของบ่อนคงจะรู้กฎของบ่อนดีนะ
เธอ
พวกเขาดูมีพิรุธขนาดนั้นฉันพนันได้เลยว่ามีอะไรผิดปกติ
พวกเขาสามคนต้องมีความลับแน่
ตรวจสอบต้องตรวจสอบให้ได้ห้ามปล่อยผู้คนโกงเด็ดขาดตรวจสอบตรวจ
ตรวจสอบตรวจเลย
ตรวจ
สอบ
สอบ
ตรวจ
ตรวจ
ทุกคน
สอบ
สอบ
หุบปากให้หมดหุบปากซะ ดีลเลอร์ ผมจะพูดอีกครั้ง อันนี้ เป็นรีโมทของมอเตอร์ไซค์คุณจะสงสัยผม ให้ได้เลยใช่ไหม คือว่าเอ่อพลอย เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ฉันเคยโกหกเธอบ้างไหม
กฎใหม่ของบ่อน ทุกอย่างต้องทำตามระเบียบ ห้ามมีใคร เอ็นเอียง
ใครเป็นคนตั้งกฎผู้นี้ขึ้นมา
ฉันเอง ตรวจสอบ
ทำยังไงดี ฉันไม่อยากโดนตัดมือนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันไอ้พลมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เฮ้ยเวนเอ้ยแล้วตอนนี้จะทำยังไงดี
พี่ก้อง เราหนีกันเถอะ ไม่เอาเงินแล้ว
แต่ว่า แต่ว่า ไม่ต้องตรวจแล้ว เงิน พวกเราไม่เอาแล้วเกมนี้วันนี้ จบแค่นี้เถอะ
ใช่ แยกแยกย้ายกันไปเถอะแยกย้ายเถอะ
ใช่ใช่ใช่พี่พลพวกเราแค่เล่นขำๆอ่ะไม่ได้จะเอาเงินก็แค่เล่นเอาสนุกใช่ไหมใช่
คุณผู้ชายคนนี้ล่ะ จะว่าไงดี
เขาเป็นเพื่อนสนิทผมเขาไม่มีปัญหาแน่นอนเออ พี่นนท์
หืม
งั้นเรา ไปรับวิรากลับบ้านด้วยกันเถอะภรรยานายยังอยู่ในมือฉันนะยังจะกล้าจับคนโกงอีกฝันไปเถอะ
จะไปรับที่ไหนล่ะภรรยาฉันอยู่ที่บ้านนะ
เพื่อเงินนายถึงกับไม่เอาภรรยาตัวเองแล้วเหรอ
พูดแบบนี้ได้ไงภรรยาของตัวเองจะไม่เอาได้ไงเธอรออยู่ที่บ้านฉันจะกลับไปกินข้าวเย็นที่บ้าน
บ้านใครกัน บ้านนายเหรอ หรือว่าบ้านฉัน
แน่นอนว่าบ้านฉันสิ
<laughs> สมองนายมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
นายไม่เชื่อเหรอ งั้นฉันโทรหาดูแล้วกัน
ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหลที่รักคืนนี้ผมจะกลับบ้านไปกินข้าวนะผมอยากกินเกี๊ยวที่คุณทำให้
งั้นฉันจะทำเกี๊ยวไส้ผักหอมที่คุณชอบที่สุดให้เองคุณกลับมาเร็วๆนะ
โอเค ขอบคุณนะที่รัก
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีเหตุผลเลยนี่ ฉันจับตัววิราไว้แล้วแท้ๆจะเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะหนีออกมาได้เอง เป็นเธอใช่ไหมที่ปล่อยวิราไป
ฉันจะปล่อยเธอไปได้ยังไงแล้ว ต้องเป็นเพราะเชือกมัดไว้หลวมเกินไปแน่เลยหรือไม่ก็มีคนมาช่วยเธอไว้
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วนายพาวิรากลับไปตั้งนานแล้วงานแสดงละครตบตาพวกเรามาตลอดเลย
นายเคยได้ยินประโยคนี้ไหม
ประโยคไหน
นักล่าขั้นสูง มักจะปรากฏตัวในฐานะเหยื่อเพื่อหลอกล่อ กลยุทธ์นี้ เป็นหนึ่งในสามสิบหกกลยุทธ์เรียกว่าปิดประตูจับขโมยนายนึกว่าจับจุดอ่อนฉันได้ได้หลักฐานมัดตัวฉันแต่จริงๆแล้วนายต่างหากที่ติดกับฉันเข้าแล้ว
ให้ตายเถอะ
นี่ ฉันเคยบอกไว้ว่าวันนี้ฉันไม่ได้ต้องการแค่รถกับบ้านของนายฉันอยากจะเอามือทั้งสองข้างของนายด้วย
เฮ้ยนี่ นาย ยังจะเอามือฉันอีกเหรอ
ก็นายเป็นคนเลือกเองนะที่จะตัดมือตัวเองเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะฉันเป็นคนสั่งให้นายโกงงั้นเหรอฮะ
ฉันผิดไปแล้ว
ว่าไงนะ ไม่ได้ยินเลย
ฉันผิดไปแล้ว
พี่นนท์ ฉันขอร้องละฉันสำนึกผิดแล้วฉันขอร้องนายละยกโทษให้ฉันเถอะนะฉันสัญญาจะไม่ทำอีกแล้ว
วันนี้ฉันพูดไว้ว่าไงนะ ว่าพวกเธอยังต้องคุกเข่าให้ฉัน
พี่นนท์รู้ทันเหตุการณ์เหมือนเทพเจ้า พี่นนท์ฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้วจริงๆ นายเห็นแก่ที่ฉันกับวิราคบกันมาหลายปีฉันขอร้องล่ะปล่อยฉันไปเถอะนะ
ตอนมัธยมปลาย พ่อแม่เธอไปทำงานต่างเมืองเธออยู่บ้านวิราทั้งปี
ใช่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 ฉันกับวิราเป็นเพื่อนรักกัน พ่อแม่เธอก็คือพ่อแม่ฉันเราคือคนในครอบครัวเดียวกันนะ
ครอบครัวเดียวกันงั้นเหรองั้นเพื่อนรักก็มีไว้หักหลังงั้นสิฉันบอกเธอไว้เลยนะ ตั้งแต่วินาทีนั้นที่เธอกล้าทำร้ายวิรา พวกเธอสองคนก็ไม่มีความสัมพันธ์อีกต่อไปใส่หัวไปซะ พล ตรวจสอบ
อย่านะ
เผินลาภคาสิโน ถือหลักความยุติธรรมความเป็นธรรมความโปร่งใสเป็นหลักในการทำธุรกิจจะไม่ละเว้นคนโกงแม้แต่คนเดียว ตรวจสอบ โอ้โหไพ่ดีขนาดนี้
รีโมทนี่ใช้คุมเครื่องเล่นไพ่นกกระจอกนี่นะสามารถสับไพ่ให้ออกมาดีๆได้
ฉันเกลียดคนโกงที่สุดตัดมือพวกมันซะ
ตัด
ตัดเลย
ตัดเลย ตัดเลย
ตัดมือ
ตัดมือ
ตัดมือพวก
เลยตัด
พวกมัน
มันเลย
มือตัดมือ
ตัดเลยตัดเลย
ตัดมือไป
ตัดมือพวกมันเลย
ตัดมือพวกมัน
เลยตัด
ตัดมือพวกมัน
ตัดเลย
มือ
นนท์ ปล่อยฉันไปเถอะ ทั้งชีวิตนี้ของฉัน จะไม่รบกวนนายอีกเลย ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เงิน รถ บ้าน แม้แต่ประกันของลูกชายฉันก็ไม่มีแล้วถ้านายต้องการเอามือข้างหนึ่งของฉันไปฉันอาจจะตายได้เลยนะขอร้องละ ไว้ชีวิตฉันเถอะ ฉันจะคุกเข่ากราบนายตกลงไหม
โอเค
โอเคจริงๆเหรอ
โอเคจริงๆ ถ้านายยอมกราบ
ขอบคุณพี่นนท์ที่ไว้ชีวิต ขอบคุณพี่นนท์ที่ไว้ชีวิต
พี่นนท์ฉันก็ขอกราบนายด้วยนายเป็นผู้ใหญ่ไม่ถือสาเอาความผู้น้อยช่วยไว้ชีวิตฉันเถอะนะฉันขอให้นายอายุยืนยาวอายุยืนยาว
ดีดีดี
แค่กราบก็จะปล่อยพวกเขาแล้วเหรอ
โกงก็ต้องตัดมือก็สมควรที่จะตัดมือ
นายไม่ต้องกลัว วันนี้พวกเราทุกคนอยู่ข้างนาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยใส่หัวไปให้หมดเลย
ดูสิ ดูสิสภาพต่างกับหมาบ้าตรงไหนกันวันนี้คุกเข่าพรุ่งนี้ ก็จะกัดพวกเราแล้วล่ะ
ใช่ไอ้สารเลวคนนี้อย่าปล่อยไปเด็ดขาด ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแต่ว่าผมชนะแล้วได้เงินพวกเขามาแล้วก็ให้อภัยพวกเขาเถอะ
นายใจดีเกินไปแล้ว
พี่นนท์ กราบพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอผมยังสามารถ
พอแล้วล่ะ
ผมสามารถกราบต่อได้อีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นนท์ พา เราไปกันได้แล้วไป
หยุดก่อน
อะไรอีกล่ะ
โกงต้องตัดมือ ยังไม่ได้ตัดมือเลย คิดจะหนีแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ พี่นนท์เขายกโทษให้พวกเราแล้วนะ
เฮ้ย ฉันน่ะให้อภัยพวกนายแล้วแต่การตัดมือมันเป็นกฎของบ่อนนี้เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง หลอกพวกเขาแล้ว
ใช่แล้ว ฉันนึกว่าพวกเขาขี้ขลาดซะอีกนี่ฉันอัดอั้นแค่ไหนรู้ไหม
ทำดีมาก คนเลวแบบนี้น่ะสมควรได้รับกรรม <laughs>
หมายความว่ายังไง
ไม่ได้หมายความอะไรหรอกฉันพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องของเราสองคนจบไปแล้วการตัดมือเป็นเรื่องระหว่างนายกับคาสิโน จนถึงตอนนี้ฉันก็แค่ยืนดูเรื่องสนุกเฉยๆ
โอ้
เอ
<laughs> เวนเอ้ยฉันจะสู้ตายกับแก
อ
ต่อให้เป็นเทพเจ้ามาโกงที่เพลินลาภคาสิโนก็ต้องโดนตัดมือเหมือนกัน ใครก็ได้ลากมันไปทีสิ
เอออย่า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 พี่พี่พี่อย่าเลยพี่พี่ครับเออ อย่าอย่าอย่าพี่
ทุกคนดูให้ดีๆนะ นี่คือ จุดจบของพวกโกง ตัด
โอ้
ลากมันออกไป
ฉันไม่เอา ฉันไม่อยากโดนตัดมือ ฉันไม่อยากโดนตัดมือ
ถ้าไม่อยากโดนตัดมือก็อย่าไปเล่นพนันสิ
แล้วก็อย่าโกงด้วยฮะ
ตอนได้เงินก็ยิ้มละลื่นพอโกงแล้วโดนจับได้ก็ร้องห่มร้องไห้
พานางนี่ลากไปด้วยเลย
อย่านะอย่า ไม่
คน แล้วตินล่ะ
นั่นมัน เออ เออ
นายจะไปไหนเนี่ย
เออเออ พี่พล พี่ก็ไล่ผมออกแล้วไม่ใช่เหรอผมเลยเตรียมจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
โกงแล้วยังคิดจะหนีอีกเหรอ
ผมไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงจริงๆนะพี่เมื่อกี้พลอยก็ตรวจตัวผมแล้วไม่มีอะไรเลยถ้าไม่เชื่อก็ไปถาม
คนนี้เป็น dealer เขาต้องรู้เรื่องด้วยแน่
แต่บนตัวเขาดูเหมือนจะไม่มีหลักฐานพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาโกง
ใช่ ผมรู้จักสองคนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าพวกเขาโกงอีกอย่างผมก็เสียเงินเหมือนกันผมเป็นผู้เสียหายนะพี่พลในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ
จะปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
ก็ไม่มีหลักฐานนี่นะไม่มีหลักฐานถ้าไม่ปล่อยจะให้ทำไงรีโมทควบคุมโต๊ะไพ่นกกระจอกเป็นของใคร
สวยแล้ว
รีโมทนี่ พวกเธอมีใครเคยเห็นไหม
ฉันเคยเห็น นี่คือรีโมทควบคุมกุญแจของโต๊ะไพ่นกกระจอก
ในคาสิโนแห่งนี้ แล้ววางไว้ที่ไหนล่ะ
กุญแจนี่เป็นเธอที่ดูแลอยู่แท้ๆเธอทำหายเองแล้วจะโทษฉันงั้นเหรอฉันรู้แล้วเธอนั่นแหละที่เป็นคนโกงใช่เธอนั่นแหละ
ฉันก็รู้ว่านายไม่ยอมรับผิดแน่ เพราะงั้นฉันก็เลยอัดเสียงเอาไว้ล่วงหน้า ฉันก็รู้ว่านายไม่ยอมรับผิดแน่เพราะงั้นฉันก็เลยอัดเสียงเอาไว้ล่วงหน้า
พลอย รีโมทโต๊ะไพ่นกกระจอกเบอร์สองอยู่กับเธอใช่ไหมฉันขอยืมหน่อยอะ
นายจะเอารีโมทไปทำอะไร ที่พลพูดไว้แล้วนะรีโมทห้ามเอาออกไปใช้มั่วๆ
เธอไม่เชื่อฉันเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันแค่จะไปตรวจสอบดูเท่านั้นน่ะอะ
พวกนายเป็นพวกเดียวกันจริงๆด้วย
ดีลเลอร์ของคาสิโนร่วมมือกับคนอื่นโกง หลอกเงินพี่ชายคนนี้ไปยังโกงเงินของบ่อนอีก
dealer โกงเนี่ยความผิดหนักที่สุดเลยต้องตัดมือทั้งสองข้างเลย
ตัดเลย
เออตัดเลยตัดเลยตัด
ตัดเลย
พวกแกหุบปากให้หมดเออเออ
ใครก็ได้
อ่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันบอกแล้วว่าช่วงนี้ในบ่อนมีคนโกงอยู่บ่อยๆแต่จับไม่ได้สักทีที่แท้ก็เป็นฝีมือแกนี่เอง
ผมผิดไปแล้วพี่พล
ในฐานะที่เป็น dealer แต่ร่วมมือกับคนอื่นโกงกฎของคาสิโนก็ชัดเจนอยู่ dealer โกง ต้องรับโทษหนักยิ่งกว่า ไม่ใช่แค่ตัดมือแต่ต้องหักขาทั้งสองข้างด้วย
อย่านะพี่พลให้โอกาสผมอีกครั้ง
ตัดมือ
ครับ
เถอะ พี่พลผมแค่พลาดครั้งแรกเองจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วให้โอกาสผมเถอะนะ อุ้ย อย่านะพี่พลเออเออ เออ เออเออ
นี่แหละ คือผลของการโกง คาสิโนเปิดขึ้นเพื่อทำธุรกิจเพื่อให้ทุกคนสนุก และได้เงิน พฤติกรรมการโกงแบบนี้คาสิโนของเราจะไม่มีวันยอม
ดีมาก
ดีมากดี
ดีมาก
ดีมาก
มาก
ดีมาก
สุดยอดเลย คุณผู้ชาย เงินที่คุณเสียไปในคาสิโนของเราเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะคืนให้ทั้งหมด
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเกรงใจนี่เป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้ว
วิรา
ทางนี้ <laughs> นนท์ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะนี่คือเพื่อนสนิทที่สุดของฉันอำภา
สวัสดีค่ะ
อัมพา ชื่อเพราะจัง เธอเคยเป็นสาวสวยคนหนึ่ง ร่ำรวยและมีธุรกิจ แต่พอเข้าสู่วงการพนันก็เหมือนเหวลึก เสียเงินเป็นล้านจนถอนตัวไม่ขึ้น เธอเคยมีโอกาสเลิก แต่เพราะความโลภความไม่ยอมแพ้ สุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัว บ้านแตกสาแหรกขาด ถ้าพูดถึงเคล็ดลับการพนัน มีแค่สองคำ อย่าเล่น
เกี๊ยวนี้วิราเป็นคนห่อเองเหรอ อร่อยมากเลย
<laughs> พ่อถ้าพ่อชอบกินหนูจะทำให้กินทุกวันเลย
เธอต้องทำงานยังต้องดูแลตะวันอีกเหนื่อยเกินไปแล้วฉันก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเราออกจากโรงพยาบาลก่อนเราค่อยห่อเกี๊ยวด้วยกัน
อืม
อ๋อคุณย่าเจ็บมากเลย
เชื่อฟังนะ ฉีดยาแล้วจะหายป่วย
เด็กน่าสงสารอายุยังน้อยแท้ๆแต่กลับป่วยหนัก
พ่อครับ เด็กคนนี้เป็นโรคอะไรเหรอ
มะเร็งกระดูกหมอบอกว่าต้องใช้เงินรักษาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเฮ้ย น่าสงสารจริงๆ
วิรา
ฮะ
คุณดูแลพ่อก่อน พ่อครับ ผมออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อโอเค
เอ่อ สวัสดีครับ แผนกกระดูกชั้นแปดห้องยี่สิบหกเตียงสองภูผาชำระเงินล้านห้า
ล้านห้าเหรอคะ คุณแน่ใจนะคะ
แน่ใจครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ ที่รัก
เมื่อไม่กี่วันก่อน คุณเพิ่งบริจาคไปเป็นล้าน ตอนนี้ยังให้คนแปลกหน้าอีกล้านห้า
อ๋อ
คุณไม่เสียดายเหรอ
ฮะ เงินจากการพนันก็เอาไปช่วยคนเถอะ ที่รัก จากนี้ไป ผมจะไม่เล่นการพนันอีก
ค่ะ เชื่อฟังทุกอย่าง
ฮะโอเค
<laughs>
เล่นสิบครั้งแพ้สิบครั้งไม่มีใครรวยจากมันขอให้โลกนี้ปราศจากการพนัน